สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เราพูดถึงการทำธุรกิจกันเนี่ยว่าสามีกับภรรยาเนี่ยหลังจากที่เห็นด้วยตัดสินใจมาช่วยกันทำธุรกิจแล้ว คุณธงชัยเล่าให้ฟังบอกว่าทำคนเดียวมาโดยตลอดเลย จนเหลืออีกสอง Gold Star จะขึ้น Paradise แล้วเนี่ยภรรยาก็มาช่วยนะครับ ผมเลยอยากรู้สองเรื่องแล้วนะ เรื่องแรกก็คือว่าคุณธงชัยทำงานประจำแล้วก็ทำกิฟฟารีน
ครับ
ผมอยากรู้ว่าบริหารเวลาอย่างไง เรื่องที่สองพอภรรยามาช่วย เขาแบ่งเบาภาระหน้าที่และแบ่งงานกันทำในกิฟฟารีนยังไงบ้าง เอาเรื่องแรกก่อนดีกว่า ทำงานโรงงานนะบริหารเวลายังไงที่มีอยู่ แล้วก็ทำกิฟฟารีนควบคู่กันไปด้วย
ครับ
เพราะหลายๆคนพอมีงานประจำอยู่เขากลัวนะ เขาบอกโอ้ยงานประจำก็ยุ่งอยู่แล้วอะจะให้มาทำกิฟฟารีนอีกสงสัยลำบากแน่เลยแบ่งเวลายังไงฮะ
ครับ ผมใช้เวลาตอนพักเที่ยงครับ
ครับ
ทานข้าว ผมทานข้าวอาจารย์เงี้ย
ครับ
ทานข้าวไปคุยกิฟฟารีนไป
ครับ
ก็ได้
อืม ไม่เอาเวลางานมาปนเลย
ไม่ปนครับ เอาตอนเที่ยง
ครับ
เต็มที่ครึ่งชั่วโมงทานข้าวเสร็จ
ครับ
หลังอีกครึ่งชั่วโมงผมจะไปตามแผนกต่างๆ ออฟฟิศ สาวออฟฟิศนะครับ แผนกนู้นแผนกนี้
ครับ
ไปพูดคุย
ก็คือทำอันนี้ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงครับพักเที่ยง
อ่ะเลิก เลิกงานล่ะ
เลิกงานตอนเย็นก็จะไปตามบ้าน
ครับ
ไปตามบ้านผู้มุ่งหวัง
อืม
ไปกับภรรยานี่นะครับ
ครับ
ไปช่วยกัน
อ๋อ นั่นคือใช้เวลานอกเวลางานทำทั้งสิ้นเลย
นอกเวลางานครับ
คิดว่าข้อดีของการที่เราได้มีโอกาสทำงานประจำ
ครับ
นะครับ แล้วก็อยู่ในโรงงาน แล้วก็ได้ขยายงานกับกลุ่มคนที่เรารู้จัก
ครับ
นอกเวลางานเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงบ้าง คือการอยู่ในโรงงานมันมีข้อดียังไง
ครับ
ทำงานประจำไปด้วย ทำกิฟฟารีนควบคู่ไปด้วย
ครับ มันดีที่ว่าเรามีสังคมครับ
ครับ
อย่างเช่นในโรงงานผมมี สามร้อย กว่าคนเนี่ย
ครับ
นะครับ เรา เราได้คนนี้หนึ่งคนเนี่ย เราอธิบายใช่ไหมครับ กิฟฟารีนดีอย่างไร ความสำคัญกิฟฟารีนยังไงเนี่ย
ครับ
เขาสามารถบอกต่อไปอีกโรงงานหนึ่งได้
ครับ
เพราะในเขตที่บ้านผมเนี่ยเป็นโรง เป็นอุตสาหกรรมทั้งหมด
อืม
อุตสาหกรรมเวลโก อุตสาหกรรมอมตะ
ครับ
โรงงานทั้งหมดครับ
ครับ เรา เรา เราก็มองในแง่นี้
ครับ
นะครับว่าเรามีสังคมละ
สังคม
อ่า ซึ่งดีนะตรงที่ว่าเราก็ได้มีเพื่อนมีฝูง
ครับ
แล้วก็พิสูจน์ให้คนเห็นว่าทำคู่กับงานประจำได้
ครับ
อ่า ทีนี้ในอีกคำถามหนึ่ง เรากับภรรยาแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างในการทำธุรกิจกิฟฟารีน
ภรรยาจะเก่งเรื่องผลิตภัณฑ์
ครับ
ครับ ทุกครั้งที่ออกภาคสนามเนี่ย ภรรยาจะพูดเรื่องสินค้าทั้งหมด
อืม
ตรงนี้ดียังไง แล้วก็สาธิตสินค้าด้วย
ครับ
ครับ หลังจากนั้นก็ผมเป็นคนพูดแผน
ครับ
แบบง่ายๆ สั้น
อืม ทำออกคู่กันเลย
ออกคู่ตลอดครับ
ครับได้ผลทำให้ยอดธุรกิจเติบโตมากขึ้น
มากขึ้นทุกเดือน
ทุกเดือนเลย
ครับ
และในเชิงของการบริหารคนในทีมฮะเขาบอกว่าเราต้องสร้างผู้นำให้ได้ด้วย
ครับ
เคล็ดลับของคุณธงชัยกับภรรยาในการสร้างผู้นำสร้างยังไงฮะ
ต้องสร้างฝันเขาก่อนครับ
อืม
อย่างผมไปหาลูกทีมคนนี้เราจะคุยกันเรื่องราวทั่วไปก่อน
ครับ
สำรวจความฝันเขาก่อน
ครับ
ว่าความฝันเขาคืออะไร
อ่านั่งคุยกันไปต้องคอยหมั่นสังเกต
ครับ ครับ
เขาเป็นคนแบบไหน
แบบไหนครับ
มีความฝันยังไงอ่าพอสำรวจสำสำรวจเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
เราทำไงต่อฮะ
เรา
ประเมินความฝันของเขาแล้วไงต่อ
ครับแล้วเขาตกลงว่าจะเป็นคนทำกิฟฟารีน
อืม
เราก็จะวางแผนการทำงานกัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นผู้บริโภคก็อีกแบบหนึ่ง
ไม่ตื้อละถ้าเป็นผู้บริโภคเราก็จะดูแลเขา
ไม่ตื้อละ บริการ บริการสินค้า
อ่า
ทุกเรื่องครับมีอะไรบอกหมด
ให้เขารู้สึก happy
happy ครับ
มีความสุขกับการเป็นผู้บริโภค
ครับ ผู้บริโภค
นะครับทีนี้เราแบ่งหน้าที่กับภรรยาทำแบบนี้เนี่ยในแง่ของการทำธุรกิจนะครับผมอยากจะเรียนถามนิดนึงว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณธงชัยเนี่ยอยากจะมาทำกิฟฟารีนเนี่ยเพราะมองเห็นอะไรในกิฟฟารีนมองเห็นอะไร
หนึ่งนะครับมองเห็นความมั่นคง
ครับ
เพราะว่าเราทำงานประจำใช่ไหมเรารู้แล้วฮะว่าอายุห้าสิบห้าเนี่ย
ครับ
ต้องเกษียณ
ครับ
แต่กิฟฟารีนเนี่ยตลอดชีวิตเป็นมรดกให้ลูกได้เพราะแรงบันดาลใจสูงสุดของผมนี่คือลูกผมมีลูกสองคน
อืม ครับ
ครับอยากให้ลูกมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ลูกทั้งสองคนนี้ถือได้ว่าเป็นของขวัญที่ล้ำค่านะสำหรับคุณธงชัยนะเรามองว่าลูกทั้งสองคนนี้จะได้มีโอกาสมารับช่วงต่อ
ครับ ทบต่อได้
ในธุรกิจนี้นะครับมีแม้ตอนเข้ามาทำแรกๆเห็นบอกว่าชอบเหมือนกันแต่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้เยอะ
ครับ ครับ
แต่พอทำไปสักพักหนึ่งเป้าหมายในกิฟฟารีนที่ตั้งเอาไว้เนี่ยตั้งไว้ประมาณไหนรายได้ประมาณไหนอยากได้อะไรประมาณไหนฮะในกิฟฟารีน
คือช่วงแรกๆเนี่ยผมกะแค่ว่าสักห้าหมื่นพอแล้ว
อืม
ห้าหมื่นเนี่ยพอแล้วในครอบครัว
ตอนนี้ไม่เอาละห้าหมื่น
ไม่เอาแล้วครับ
ตั้งเป้าเท่าไหร่
สูงสุดก็หลักล้าน
อืม
เป้าสูงสุดเลยนะครับ
แสดงว่าต้องมีความมั่นใจบางอย่าง
ครับ
ที่มองเห็นศักยภาพของแผนการจ่ายผลตอบแทน
ครับ ครับ
จึงกล้าตั้งเป้าหมายใหญ่ขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็มองเห็นความพร้อมของตัวเองคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เรากล้าฝันถึงเงินหนึ่งล้านบาทต่อเดือนนะ
ครับ เพราะว่าบริษัทกิฟฟารีนเขามีระบบสนับสนุนที่ดี
ครับ
นะครับมีกิฟฟารีน Channel นะครับมีศูนย์ร้อยร้อยสิบสี่ศูนย์
ครับ
นะฮะตอนนี้นะฮะแล้วก็มีสินค้า สองพัน กว่ารายการ
ครับ
ซึ่งเราคือเปรียบเสมือนเราคือเจ้าของกิจการเจ้าของห้าง
อืม
ขนาดใหญ่ห
ครับ
นึ่งร้อยสิบสี่ห้างทั่วประเทศ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าคนไทยทั้งประเทศนะฮะเจ็ดสิบกว่าล้านคนเนี่ยมาซื้อกันคนละห้าร้อยคนละพันคนละ
เรามองเห็นเลยว่าโอ้โหสินค้าก็เยอะศูนย์ก็เยอะถ้าเกิดคนมาซื้อใช้เนี่ยโอกาสดีแน่นอน
หลายๆพัน มองเห็นครับ ครับ แน่นอน
ในแง่ของการสร้างสายสัมพันธ์กับทีมงานนะครับผมอยากรู้ว่าพอเรามีทีมงานเยอะๆเนี่ยเทคนิคของการมัดใจคนให้เขากับเราอยู่ด้วยกันนานที่สุดเรามีหลักการในการบริหารทีมงานบริการเอ่อบริหารสายสัมพันธ์ยังไงฮะ
ครับ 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 คือผมจะเข้าไปนั่งคุย
ครับ
นะครับพวกกับกับผู้นำทุกคนที่ทำธุรกิจ
ครับ
เรามีสายสัมพันธ์กินข้าวด้วยกันนะครับแล้วก็จับมือกัน
อืม
ว่าเราต้องการเงินเท่าไหร่ต้องการตำแหน่งอะไรเราจะลงมือช่วยกันทำ
ครับ
มีปัญหาสาธารณสุขทุกดิบเนี่ยเรามาคุยกันแก้ปัญหาร่วมกัน
ครับ
ครับ
พูดถึงวิธีการนี้ก็ทำให้เราได้ใกล้ชิดมากขึ้น
ครับ
ในส่วนของแรงบันดาลใจอะฮะเมื่อกี้นี้ก็บอกว่ามีลูกสองคน
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งเขาถามว่าถ้าแรงบันดาลใจหมด
ครับ
จะเติมยังไงอ่ะส่วนตัวมีคำแนะนำไหมครับ
ของผมนะครับ
อ่า
หลักธรรมดาคนเราก็ต้องมีท้อบ้างท้อบ้างแต่ว่าท้อได้แต่แต่อย่าถอย
ครับ
ครับเพราะว่าผมมองอย่างนี้ว่าทุกครั้งที่ผมมีปัญหาผมมีบทกลอนหนึ่งบทกลอน
คือ
ผู้แพ้กับผู้ชนะ
ครับ
ผมจะท่องทุกวันนี้ผมท่องได้ทุกวันทุกครั้ง
เป็นบทกลอน
เป็นบทกลอนครับ
ท่องให้เราฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ยาวนะอาจารย์
อ่าว่าไงฮะ
มันยาวไปนิดนึง
อ่าเอาสั้นๆก็ได้เป็นบางช่วง
สั้นๆเลย ผู้ชนะย่อมมีแต่เรียนรู้
ครับ
แต่ผู้แพ้ไม่ใฝ่ดูไม่ใฝ่เห็น
อืม
ผู้ชนะมักชอบทำและชอบเป็น
อืม
แต่ผู้แพ้มักใจเย็นและผัดวัน
อืม
ผู้ชนะมากมีแต่คำตอบผู้แพ้ชอบมากมีแต่ปัญหา
อืม
ผู้ชนะมากมีแต่เวลาผู้แพ้ว่าเวลานั้นไม่มี
อืม
ผู้ชนะชอบพูดฉันจะช่วย
อืม
ผู้แพ้ห่วยช่วยไปใช่หน้าที่
อ่า
ผู้ชนะมองปัญหาท้าทายดี
ฮะ
ผู้แพ้มีแต่ปัญหาทุกท่าไปผู้ชนะเห็นว่ายากแต่ทำได้ผู้แพ้เห็นเหนื่อยหน่ายยากหนักหนา
อ่า
ผู้ชนะย่อมมีสุขชั่วชีวาผู้แพ้พาทำพังทั้งชีวินครับ
อืมยาวมากแต่ท่องได้เป๊ะมากเลยทีเดียว
ยาว ครับมันเป็นอะไรที่มันกระตุ้นตัวเราเองครับในกรณีที่เราท้อหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับบทกลอนบทนี้เนี่ยถ้าฟังตั้งแต่ต้นจนจบจะรู้ว่าจริงๆความต่างของระหว่างคำว่าผู้ชนะกับผู้แพ้เนี่ยมันคือวิธีคิดคนที่มีวิธีคิดแบบผู้ชนะเนี่ยจะเป็นคนที่มองเห็นโอกาสแล้วก็มองเห็นทางแก้ปัญหาอยู่ตลอดแต่ว่าวิธีคิดของคนแพ้เนี่ยจะมองไม่เห็นโอกาสแต่จะมีแต่ข้ออ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับก็จะมีอยู่ในตัวของคนทุกคนขึ้นอยู่กับเราเนี่ยจะมีวิธีคิดแบบผู้ชนะหรือมีวิธีคิดแบบผู้แพ้กันแน่เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะกลับมาคุยกับคุณธงชัยกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จที่ได้รับจากธุรกิจของกิฟฟารีนว่าตั้งแต่ทำมาจนถึงวันนี้ได้รับอะไรจากกิฟฟารีนไปแล้วบ้างเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ
ทำแค่สี่ข้อพอ
ครับ
ข้อที่หนึ่งคือขาย
อืม
ขายให้ใครขายให้ตัวเราเอง
อ่า
ขายให้หมด
ครับ
ขายในขายซื้อซื้อในกิฟฟารีนครับผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ข้าวสารยาฟงพอกยาสีฟันซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่คือ
ครับ
คือการขาย
อืม
สองในเมื่อเราใช้สินค้าแล้วประทับใจใช่ไหมครับ
ครับ
เราบอกต่อ
ครับ
เขาเรียกว่าขยายบอกต่อญาติพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเพื่อนฝูง
อืม
เห็นไหมฮะขายขยายบริการก็บริการข้อมูลข่าวสาร
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดอยากมีได้หลักแสนหลักล้านแบบผมเนี่ยประชุม